ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian ด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในอนาคตเร็วๆนี้ เราอาจจะได้เห็นสิ่งมีชีวิตในยุคโบราณกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และอาจจะได้เห็นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ตามสวนสัตว์ต่างๆ ก็เป็นได้ ซึ่งแน่นอนในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตในยุคโบราณ ที่นักวิทยาศาสตร์พยายามจะคืนชีพมันอีกครั้งในยุคปัจจุบัน ซึ่งเราอาจจะได้เห็นความสำเร็จนี้ในอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า กราวสล็อต นี่คือหนึ่งใน mega beast ที่อยู่ร่วมยุคมากับเสือเขี้ยวดาบและแมมมอธและเชื่อกันว่ามันเป็นสัตว์ยักษ์กลุ่มสุดท้ายที่หายไปจากโลก เพราะหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำที่นักวิทยาศาสตร์เจอทั้งมูลและโครงกระดูกของมัน ซึ่งเป็นแหล่งรวมของ ดี เอ็น เอ ที่หาได้ยาก แต่การชุบชีวิตเจ้าสล็อตยักษ์ที่สูงเกือบ สาม เมตรนี้ ก็ยังมีอุปสรรคก็คือการที่จะหาแม่อุ้มบุญให้มัน โดยสิ่งมีชีวิตที่ใกล้เคียงมากที่สุดก็คือสล็อตในยุคปัจจุบัน แต่ปัญหามันติดที่ขนาด เพราะเจ้าสล็อตในยุคปัจจุบันมีขนาดที่เล็กกว่ากราวสล็อตหลายเท่าตัวเลยทีเดียว อันดับที่สี่ สไมโลดอน สไมโลดอน หรือเสือเขี้ยวดาบเป็นสัตว์ตระกูลแมวใหญ่ที่มีเขี้ยวยาวที่สุดในโลก โดยสไมโลดอนมีช่วงขาที่ค่อนข้างสั้น แข็งแรง เขี้ยวยาวกว่า ยี่สิบห้า เซนติเมตร และอาจมีน้ำหนักตัวเกือบ สองร้อย กิโลกรัม ลักษณะโครงสร้างทางร่างกายที่หนาและบึกบึน บ่งบอกว่ามันไม่ใช่นักล่าที่รวดเร็วมากนัก นักบรรพชีวินวิทยาเชื่อว่าสไมโลดอนน่าจะล่าเหยื่อขนาดใหญ่ที่หนังหนาและเคลื่อนไหวได้ช้า อย่างพวกมาสโตดอน ไบซันยักษ์ สล็อตยักษ์ แมมมอธโคลัมเบีย รวมทั้งมาครอคีเนียที่มีรูปร่างดูคล้ายกับอูฐผสมกับสมเสร็จและท็อกเซอร์ดอนซึ่งมีรูปร่างหน้าตาและขนาดใกล้เคียงกับฮิปโปโปเตมัสเป็นอาหาร โดย ดี เอ็น เอ ของมันกับทายาทในโลกปัจจุบันนั้นมีความใกล้เคียงกันพอสมควร แต่ก็ยังไม่มีอะไรมายืนยันได้ว่ามันจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งได้นั่นเอง อันดับที่สาม Pyrenean ไอเบ็กซ์ แพะ Pyrenean ไอเบ็กซ์ คือแพะภูเขาสายพันธุ์หนึ่งที่สูญพันธุ์ไปแล้ว และได้รับการยกเลิกสถานะการสูญพันธุ์ประมาณ เจ็ด นาที ก่อนจะกลับมาสูญพันธุ์อีกครั้ง เพราะทารกที่เกิดจากการฝากครรภ์ในแพะนั้นไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ เพราะปอดที่ยังพัฒนาไม่เต็มที่ จึงทำให้มันกลายเป็นแพะสายพันธุ์ที่ยังไม่สามารถฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งได้ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่ โดยโอกาสที่จะคืนชีพมันสำเร็จก็ถือว่ามีไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับที่สอง ทัสมาเนียไทเกอร์ เสือทัสมาเนียหรือไทลาซิน เมื่อตัวเต็มที่จะมีน้ำหนักประมาณ สามสิบห้า กิโลกรัม ลำตัวยาวประมาณเมตรครึ่ง อายุขัยของมันนั้นยังไม่ทราบแน่ชัด แต่มีตัวหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ในสวนสัตว์ลอนดอน มีอายุมากถึง สิบ ปี ส่วนตัวที่อยู่ทัสมาเนียนั้นมีอายุถึง สิบสอง ปีด้วยกัน และมีการพบเห็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของเสือทัสมาเนียในเวสต์ออสเตรเลีย บนแผ่นดินใหญ่ แต่พบเป็นฟอสซิลหรือซากศพที่ติดอยู่ในหินอายุประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ปี แต่ถึงอย่างนั้นก็มีนักชีววิทยาในออสเตรเลียยังมีซากศพตัวอ่อนของสัตว์สายพันธุ์นี้เก็บเอาไว้เพื่อที่จะชุบชีวิตมันกลับมาอีกครั้งนั่นเอง แต่ก็มีปัญหาเช่นเดียวกับสัตว์สายพันธุ์อื่นๆ ก็คือยังไม่สามารถหาสัตว์ที่มีความเหมาะสมมาอุ้มบุญได้นั่นเอง และอันดับที่หนึ่ง แมมมอธ แมมมอธถือกำเนิดขึ้นเมื่อราวๆ สองจุดหก ล้านปีก่อนในยุคไพลโอซีนตอนต้น และสูญพันธุ์ไปอย่างสิ้นเชิงเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีที่ผ่านมา แต่เดิมเชื่อกันว่าแมมมอธนั้นสูญพันธุ์ไปเพราะถูกล่าโดยมนุษย์จนหมด แต่จากหลักฐานใหม่ที่ได้ทำการศึกษาพบว่าแมมมอธนั้นสูญพันธุ์ไปเพราะสาเหตุการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศมากกว่า โดยประชากรแมมมอธในยุโรปเกือบสูญพันธุ์ไปก่อนหน้านั้นเมื่อประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ปีก่อน จากนั้นเมื่อ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปีก่อน โลกเริ่มมีอุณหภูมิที่อุ่นขึ้น จึงพากันสูญพันธุ์เนื่องจากสภาพร่างกายที่ใหญ่และมีขนยาวปกคลุมลำตัว และจากการศึกษาด้านพันธุกรรมศาสตร์และ ดี เอ็น เอ พบว่าแมมมอธนั้นมีสายพันธุ์ใกล้เคียงกับอีเลฟาสหรือช้างเอเชียที่ดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงปัจจุบัน จึงมีความพยายามจากนักวิทยาศาสตร์ที่จะโคลนนิ่งตัวอ่อนของแมมมอธให้เกิดขึ้นมาให้ได้ โดยให้แม่ช้างเอเชียเป็นฝ่ายอุ้มท้องจากการสกัดนิวเคลียสของไขกระดูกบริเวณต้นขาจากซากลูกแมมมอธที่ค่อนข้างสมบูรณ์เพราะถูกแช่แข็งในน้ำแข็งนั่นเอง
J P B. It's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bag, bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubbed, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go on, run it back.